เช็คความฟิตอยู่บ้างนะครับ แล้วก็นะครับคาราฟิโอลี่เนี่ยนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับคาดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ลงนะครับสำหรับคาราฟิโอลี่เนี่ยนะครับแล้วก็ทิมเบอร์นะครับยังคงต้องรอเช็คความฟิตนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของเคเลนเทลลี่นะครับในวันนี้สำหรับอาร์เซนอลเองนะครับสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้ไปไหนก็เข้ามาอยู่ในไลฟ์ฟังในเรื่องของเกมกีฬาด้วยกันนะครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็กำลังวิเคราะห์คู่บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้ของพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับสำหรับอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูล ในเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับของทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็มีหลายตำแหน่งนะครับก็ในเรื่องของเกมรุกแดนกลางนะครับโอเดการ์ดนะครับแล้วก็เกมรับนะครับเซนเตอร์แบ็กอย่างซาลิบานะครับแล้วก็คาราฟิโอรีในเรื่องของแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย อาร์เซนอลนะครับภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้ากำลังกุมขมับอยู่ตอนนี้ เชลซีว่าไงครับเชลซีวันนี้นะครับใครๆก็ไปเชลซีนะครับถ้าไม่กลัวพระป่าก็นะครับ <laughs> ส่วนตัวผมก็ชอบนะส่วนตัวผมชอบนะครับแต่คนไปเยอะลองคิดดูนะครับคนไปกันเยอะๆเนี่ยมัน <laughs> รถมันเรือมันอาจจะ ผมไม่นั่งเรือผมไม่นั่งรถแต่ผมนั่งรถไฟทุกวันนี้ปลอดภัยที่สุด <laughs> นะครับเดี๋ยวค่อยพูดคุยกันนะครับสำหรับเชลซีมาดูคู่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลให้จบก่อนละกันนะครับถ้าหากว่าไม่รีบไปไหนนะพี่พรนะครับอยู่ในไลฟ์ของผมก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ สำหรับ รายชื่อนะครับตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลเองที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับก็มีตำแหน่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแดนกลางตัวรุกแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยนะครับ3ตำแหน่งนี้นะครับก็เป็นหัวใจหลักของอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับทุกคน วันนี้นะครับรายชื่อคร่าวๆแล้วกันนะครับคร่าวๆที่คาดว่าน่าจะได้ลงเนี่ยเพราะว่าโอ้โหอาร์เตต้าเองนะครับก็สับเปลี่ยนนักเตะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนไปตำแหน่งไหนแล้วนะครับ ว่าตัวบาดเจ็บในเรื่องของตัวสำรองก็มีน้อยเหลือเกินนะครับ เนาะ วันนี้คร่าวๆเลยนะครับมาดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยที่คาดว่าน่าจะได้ลงแน่ๆนอนๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งแน่นอนก็คือผู้รักษาประตูอย่างลาย่านะครับแล้วก็ในเรื่องของแบ็คขวาเนี่ยนะครับจะเป็นเบนไวท์ ยืนประจำการอยู่แล้วนะครับ ก็กาเบรียลมากันเยสนะครับกาเบรียลมากันเยสเนี่ยก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวที่จะมาแทนทางฝั่งของซาลิบาเนี่ยก็น่าจะเป็น คิวิออ นะครับน่าจะใช้คิวิออเนี่ยในวันนี้นะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ส่วนในเรื่องของแบ็กซ้ายนะครับที่จะมาแทนตำแหน่งของคาราฟิโอลี่เนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับก็มองดูแล้วนะครับเห็นอยู่ตำแหน่งเดียวนะครับก็น่ามองดูแล้วไม่ใช่เห็นอยู่ตำแหน่งเดียวเห็นอยู่คนเดียวเลยนะครับซินเชนโก้ แต่ซินเชนโก้เนี่ยมันล้างสนามไปนาน นะครับทุกคนฟอร์มก่อนที่จะล้างสนามก่อนที่จะเจ็บเนี่ยก็ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยเป็นบ่อน้ำมันเรียกได้ว่าเป็นตัวบ่อน้ำมันเลยก็ว่าได้นะครับ โทมิยาสุนี่ก็เจ็บอย่างต่อเนื่องนะครับอาการบาดเจ็บคือเรื้อรังนะครับก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็น่าจะเป็นซินเชนโก้นะครับในวันนี้นะครับ4เกมรับนะครับวันนี้นะครับเบนไวท์กาเบรียลมากันเยสนะครับแล้วก็คิวิออและก็ซินเชนโก้นะครับ ส่วนในเรื่องของแดนกลางนะครับแดนกลางเนี่ย แต่ก็นะครับถ้าหากว่า ซินเชนโก้ไม่ได้ลงเนี่ยนะครับก็สามารถขยับคิวิออไปได้นะแล้วก็ขยับกาเบรียลมาเบนไวท์มาเนี่ยปาเตเข้ามาปาเตก็เล่นได้นะครับในเรื่องของ แบ็คขวานะครับสำหรับปาเตเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยคือได้หลายตำแหน่งเลยนะครับเนาะ ก็นะครับในวันนี้นะครับในเรื่องของแดนกลางนะครับก็ จะเป็นทางฝั่งของดีแคนไลท์นะครับ ยืนคุมเชิงนะครับใน ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นทอสซา นะครับขวาก็จะเป็นปาเตหรือไม่ก็ปาเตดีแคนไลท์นะครับแต่น่าจะไลท์เนี่ยขยับเข้ามาเล่นในตรงกลางนะครับให้ ประสานงานเกมริมเส้นนะครับเป็นทางฝั่งของซินเชนโก้แล้วก็ปาเต นะครับทุกคน ส่วนในเรื่อง3ประสานในแดนหน้านะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ3ประสานในแดนหน้าเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับก็ น่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ หน้านะครับก็จะเป็นไคฮาแวร์ตนะครับในเกมริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็มาติเนลลี่แหละแน่นอนนะครับที่จะได้ลง และฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นบูกาโยซาก้านะครับน่าจะฟิตทันนะผมมองว่าน่าจะฟิตทันนะครับบูกาโยซาก้าเนี่ยนะครับในเกมริมเส้นฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวา นะครับในวันนี้ line up คร่าวๆนะครับตัว line up ที่คาดว่าน่าจะได้ลงนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลเอง นะครับ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ย ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวไปดูให้นะครับพี่ชายเนาะใจเย็นๆนะครับพี่กิ๊กนะครับขอบคุณที่กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอคู่นี้ให้มันจบก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอคู่นี้ให้มันจบก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย ปัญหาก็มีเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลเองนะครับอย่างอลิสันเบเกอร์เนี่ยนะครับก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็จะใช้ผู้รักษาประตูมือ2นะครับทางฝั่งของเคเลเฮอร์นะครับในวันนี้ลงเฝ้าเสาแทนทางฝั่งของอลิสันเบเกอร์ นะครับก็มาดูนะครับว่าจะทำหน้าที่แทนได้ดีแค่ไหนเพราะว่านี้มันเป็นเกมที่ตึงอยู่แล้วนะครับ เรื่องของศักดิ์ศรีด้วยนะครับเป็นเกมที่ตึงอย่างแน่นอนความกดดันนะครับภาย ตัวผู้เล่นเองมีทุกนัดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับมีประสบการณ์มากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเกมที่นิ่งหน่อยนะครับคุมเกมได้นิ่งหน่อยเนาะ นะครับ อลิสันเบเกอร์นะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ดิโอโก้โชต้าเนี่ยก็โอ้โหน่าจะไม่ได้ลงนะครับวันนี้น่าจะไม่ได้ลงนะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บนะครับตรงช่วงซี่โครงนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับแมนยูเป็นไงครับคิดว่าสกอร์เท่าไหร่นะครับสำหรับแมนยูวันนี้ผมมองว่าน่าจะเบียดนะครับน่าจะเบียดไม่เบียดก็เสมอนะครับแต่เอ็นเอียงมาทางฝั่งของแมนยู นะครับเนาะแล้วก็นะครับเคียซ่าเนี่ยนะครับเคียซ่าเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ ฮาวิเอลเลียตนะครับฮาวิเอลเลียตนะครับก็อีกหนึ่งรายที่จะพลาดใช้เขานะครับไทยลีกหน่อยครับเดี๋ยวรอจบคู่ลิเวอร์พูลก่อนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนสำหรับไทยลีกก็ดูมาพอสมควรนะครับดูมาพอสมควรเนาะ <coughs> นะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ ในเรื่องของตัวแทนนะครับตัวสำรองเนี่ยก็ ศักยภาพไม่ต่างกันกับตัวจริงเลยนะครับเพียงอยู่ที่ว่าในชั่วโมงนั้นเนี่ยมันจะ top form เขาหรือเปล่า เท่านั้นนะครับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะใช้เป็นทางฝั่งของเคเลเฮอร์นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับทุกคน ผู้รักษาประตูนะครับเคนเลเฮอร์ ในเรื่องของเกมรับ4ตัวเนี่ยนะครับก็เป็นฟันไดนะครับโคนาเต้อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คขวาเนาะแบ็คซ้ายเนี่ยนะครับโรเบร์ตสัน นะครับในวันนี้โหแผงการรับนะครับแน่นอยู่แล้วนะครับฟันไดโคนาเต้เนี่ย นะครับทุกคนเนาะ ส่วนในเรื่องของเกมรุกนะครับ ไม่ใช่เกมรุกนะครับเป็นแดนกลางนะครับแดนกลางวันนี้นะครับก็จะเป็นกาเฟนเบิร์กนะครับแล้วก็ แม็กซ์อลิสเตอร์นะครับน่าจะได้ลงในวันนี้นะครับกาเฟนเบิร์กเนี่ยนะครับก็ต้องดูก่อนนะครับว่าจะเป็นทางฝั่งของกาเฟนเบิร์กหรือว่าโจนนะครับในวันนี้ก็มีตัวทดแทนอยู่นะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูล ในเกมลุกนะครับเกมลุกริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยนะครับเป็นใครไม่ได้เลยนะครับนอกจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายก็ต้องรอดูนะครับเพราะฝั่งซ้ายเนี่ยมีดีอาร์ตนะครับกับกักโป นะครับสองตัวนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าให้เลือกนะครับให้เลือกก็ผมชอบทางฝั่งของดีอาร์ตมากกว่านะครับผมมองว่าในเรื่องการ เลี้ยงบอลกินตัวเนี่ย นะครับเลี้ยงบอลกินตัวใช้ความสามารถเฉพาะตัวทางฝั่งของดีอาร์ตเนี่ยผมชอบมากกว่าแต่กักโปก็ดีเหมือนกันนะครับกักโปก็ดีเหมือนกันเนาะเกมริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีดีอาร์ตกับกักโปเนี่ย2ตัวนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าวันนี้ใครจะได้ลงแต่คร่าวๆก็น่าจะเป็นดีอาร์ตนะครับทุกคน หน้าเป้าในวันนี้นะครับ รูปหล่อนูนเยสคนเดิม คนดีคนเดิมคมกิบ <laughs> ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็จะรู้นะครับว่านูนเยสชั่วโมงนี้ฟอร์มเป็นยังไงอ่ะก็มารอดูนะครับมารอดู เนาะ เจอกันเนี่ยตึงใส่กันอยู่แล้ว2ทีมนี้นะครับทุกคนในเรื่องของตัวผู้เล่น นะครับอย่างที่บอก ก็เนี่ยนะครับมาดูว่า ในเรื่องของเกมรับนะครับฝั่งเกมรับฝั่งขวาของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะหยุดดีอาร์ตได้ดีแค่ไหนนะครับทุกคนแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็ นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็ดูแล้วมันก็นะครับ ก็ต้องรอดูซินเชนโก้นะครับว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีแค่ไหนก็ อาร์เซนอลน่าจะมารับเต็มระบบ <laughs> ก็ต้องรอดูนะครับว่าอาร์เตต้าเนี่ยนะครับถ้ารับเต็มระบบเนี่ยผมมองว่านะครับในเรื่องของ แผนการรับนะครับมันไม่ได้ดีเท่าชุดเท่าที่มี ซาลิบานะครับแล้วก็คาราฟิโอลี่เนี่ยนะครับวันนี้ผมว่าไม่รับจ๋าหรอกนะครับไม่รับจ๋าแน่นอนและก็ในบ้านด้วยนะครับ สถิติในบ้านที่เจอกันนะครับ2ทีมนี้ก็ สำหรับอาร์เซนอลก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะที่เจอกันเนี่ยนะครับในครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-0นะครับเนาะ นะครับคู่นี้เนี่ยน่าสนใจนะครับทั้งคู่เลยในเรื่องของเกมการรุกนะครับเกมการรุกก็ ทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเองนะครับ ก็ต้องรอดูความชัดเจนนะครับน่าเห็นใจอาร์เซนอลเหมือนกันตัวสำคัญเจ็บเยอะใช่ครับ ถ้าตัวเจ็บไม่เยอะเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นเกมอะไรที่แบบเราน่าดูมากๆเลยนะครับเหมือนในนัดที่อาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้แล้วตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับในนัดนั้นก็น่าเสียดายนะ เป็นเกมที่แบบโอ้โหเปลี่ยนไปจากอาร์เซนอลที่จากรุกนะครับเปลี่ยนมารับเต็มระบบเนี่ย นะครับทุกคนมันทำให้เราแบบ ไม่ตื่นเต้นนะครับการดูบอลเนี่ยเราดูบอลนะครับเราดูเพื่อให้ทั้งสองทีมมันผลิตสกอร์ใส่กันอยู่แล้วนะครับกลับเป็นนัดนั้นที่อาร์เซนอลโอ้โหแพ็กเกมรับนะครับกับแมนซิตี้มันก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าอยากมีแต้มกลับบ้าน นะครับเนาะ แต่มาดูวันนี้นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับบาดเจ็บเยอะแล้วนะครับและ <laughs> จากสถิตินะครับในช่วงหลังๆเนี่ยโดนใบแดงกันบ่อยมากๆเลยนะครับอาร์เซนอลก็มาดูว่านะครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยจะคุมอารมณ์กับเกมใหญ่ๆแบบนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับ ก็มาเข้าถึงบทสรุปเลยแล้วกันคู่นี้อ่ะ อยู่ในนี้นะครับ30ท่านนะครับใครแฟนอาร์เซนอลกด1เข้ามาให้หน่อยนะครับ มีใครเป็นแฟนอาร์เซนอลไหมกด1เข้ามาให้หน่อยนะครับ ทุกคนคิดว่า ทุกคนคิดว่าทีมที่คุณเชียร์จะชนะหรือเปล่า แฟนอาร์เซนอลกด1เข้ามาให้หน่อยนะครับใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลกด2เข้ามาให้หน่อยนะครับ กด2เข้ามาให้หน่อยมีไหม40ท่านเนี่ยอยู่ในนี้ อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนแมนยูแอบ <laughs> แอบเข้ามาฟังคู่ลิเวอร์พูลกับคู่อาร์เซนอลเขาจะเตะกันเนี่ยเอานะครับแฟนลิเวอร์พูลรายงานมาแล้วนะครับพี่ตุ๋ยนะครับ ลิเวอร์พูล2 <laughs> แต่ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลเยอะนะครับแฟนลิเวอร์พูลเยอะนะ อ้าว30-40ท่านไม่มีใครเป็นแฟนบอลของ2ทีมนี้เลยครับ เป็นแฟนแมนยูและแอบเข้ามาดูหรือเปล่าดูได้นะครับดูได้ <laughs> นะครับไม่เป็นไรนะครับแฟนอาร์เซนอลไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรเนาะ สำหรับคู่นี้นะครับถ้าหากว่ามองในเรื่องของขุมกำลังแล้วนะครับและก็ฟอร์มแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่านะครับฟอร์มทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะข่มอยู่สักนิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับก็เทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับที่ มีผลงานที่ดีกว่านะครับในชั่วโมงนี้เนาะแต่วันนี้นะครับมันเป็นศึกของศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลเองก็ อยู่ในช่วงที่กระหายแชมป์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาพลาดแชมป์มาเนี่ยมา 2-3 ปีแล้วนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลทำได้ดีที่สุดแค่เพียงรองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลก็นะครับต้องการแต้มเพื่อจะทวงอันดับที่1ของตารางของพวกเขาคืนนะครับเพราะว่าโดนแมนซิตี้แย่งไปแล้วเมื่อวานนี้ นะครับทุกคน เป็นเกมสนุกอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูในเรื่อง head to head กันบ้างนะครับ head to head ที่คู่นี้เจอกันเนี่ย นะครับ โมนาโกน่าไปไหมครับสเปอร์มองบนเป็นไงครับโอ้วันนี้สเปอร์เนี่ยหวั่นใจเหลือเกินนะครับโมนาโกก็น่าสนใจนะครับโมนาโกน่าสนใจเนาะมาดู head to head สำหรับคู่นี้ก่อนเลยนะครับไม่ใช่ก่อนเลยมาดูกันบ้างนะครับ จากสถิตินะครับเอาจากแค่เพียง4นัดก็พอเนาะทุกคนนะครับ4นัดก็พอนะครับ4นัดหลัง